สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจิตวิญญาณสู่จักรวาล Source Self Talk พระคาถามงคลจักรวาลทั้งแปดทิศสามจบ พระคาถามงคลจักรวาลทั้งแปดทิศสวดเป็นประจำจะยิ่งเสริมทำให้เราปลอดภัยในทุกๆวันคือกำแพงมนต์เป็นอีกหนึ่งบทสวดที่หลายๆคนนำมาสวดโดยเป็นบทสวดให้แคล้วคลาดปลอดภัยป้องกันภัยปราศจากโรคภัยไข้เจ็บและยังช่วยเสริมความเป็นสิริมงคลในชีวิตตนเองด้วยมีพุทธานุภาพด้านแคล้วคลาดและคุ้มครองค์ป้องกันภัยป้องกันภัยโดยการสวดระลึกถึงพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณป้องกันภัยได้ทั้งแปดทิศสวดคาถานี้อยู่เป็นประจำจะช่วยป้องกันอันตรายจากสัตว์ร้ายและภูตผีปีศาจทั้งหลายทำให้อยู่เย็นเป็นสุขไม่มีโรคภัยเบียดเบียนรอดพ้นจากพยันตรายทั้งปวงเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองมีโชคลาภ ถ้าจะให้ดีควรท่องหลังจากท่องบทสวดมนต์ก่อนนอนและแผ่เมตตาทุกคืนจะยิ่งเสริมให้เราปลอดภัยในทุกๆวันมากยิ่งขึ้นไป พระคาถามงคลจักรวาลทั้งแปดทิศ พระคาถามงคลจักรวาลแปดทิศ อิมัสมิงมงคล จักรวาลทั้งแปดทิศ ประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตา ราชเสมนาเขตเตสมันตา สตโยชนะ สตสหัสสานิพุทธชละปริเขตเตระขันตุ สุรขันตุ อิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตาราชเสมนาเขตเตสมันตาสตโยชนะ สตสหัสสานิธรรมชาละปริเขตเตระขันตุ สุรขันตุ อิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตาราชเสมนาเขตเตสมันตาสตโยชนะ สตสหัสสานิปัจเจกพุทธชาละปริเขตเตระขันตุ สุรขันตุ อิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตาราชเสมนาเขตเตสมันตาสตโยชนะ สตสหัสสานิสังฆชละปริเขตเตระขันตุ สุรขันตุ อิมัสมิงมงคล จักรวาลทั้งแปดทิศ ประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตา ราชเสมนาเขตเตสมันตา สตโยชนะ สตสหัสสานิพุทธชละปริเขตเตระขันตุ สุรขันตุ อิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตาราชเสมนาเขตเตสมันตาสตโยชนะ สตสหัสสานิธรรมชาละปริเขตเตระขันตุ สุรขันตุ อิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตาราชเสมนาเขตเตสมันตาสตโยชนะ สตสหัสสานิปัจเจกพุทธชาละปริเขตเตระขันตุ สุรขันตุ อิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตาราชเสมนาเขตเตสมันตาสตโยชนะ สตสหัสสานิสังฆชละปริเขตเตระขันตุ สุรขันตุ อิมัสมิงมงคล จักรวาลทั้งแปดทิศ ประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตา ราชเสมนาเขตเตสมันตา สตโยชนะ สตสหัสสานิพุทธชละปริเขตเตระขันตุ สุรขันตุ อิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตาราชเสมนาเขตเตสมันตาสตโยชนะ สตสหัสสานิธรรมชาละปริเขตเตระขันตุ สุรขันตุ อิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตาราชเสมนาเขตเตสมันตาสตโยชนะ สตสหัสสานิปัจเจกพุทธชาละปริเขตเตระขันตุ สุรขันตุ อิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตาราชเสมนาเขตเตสมันตาสตะโยชนะ สตสหัสสานิสังฆชละปริเขตเตระขันตุ สุรขันตุ เป็นอย่างไรกันบ้างหวังว่าการสวดมนต์และแผ่เมตตาครั้งนี้จะช่วยเรียกสติของเราให้กลับมาทำให้จิตใจสงบเบาสบาย เปิดทางไหลเข้ามาของทรัพย์แบบรัวๆล้นเหลือจากทุกทิศทุกทางทำสิ่งใดก็สำเร็จดังอัศจรรย์ ส่งมอบความรักทางจิตวิญญาณและพลังจักรวาลส่งมอบความสุขให้หัวใจเบ่งบานสนับสนุนช่องได้ที่ธนาคารกสิกรไทยเลขที่บัญชี เจ็ด สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง สาม เก้า เก้า ห้า หรือสแกน คิว อาร์ Code นี้ได้เลยค่ะ จงงดงามเสมอและเป็นตัวเองในแบบที่สุขอิสระจากภายใน การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ล้วนเริ่มจากการขยายใจตัวเราเอง ทำตัวให้สบายทำใจให้สงบทุกสิ่งที่ฝันสำเร็จได้จริงด้วยพลังของใจและบรรลุเป้าหมายอย่างอัศจรรย์ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า จิตวิญญาณสู่จักรวาล Source Self Talk สวัสดีค่ะ